Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกัน เนื่องจากมียูทูบเบอร์ชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้มาเยือนกรุงเทพมหานครประเทศไทย และได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทยลงบนช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาเอง ล่าสุดเขาได้เผยแพร่วิดีโอแม่ค้าสาวชาวไทยขายโรตี โดยเธอชื่อปุ๋ย และเคยเป็นสาวโรงงานมาก่อน แต่เมื่อคุณพ่อป่วยเธอจึงกลับมาสานต่อกิจการของครอบครัว โดยเอกลักษณ์ของร้านที่ทำให้ขายดิบขายดีดังไกลไปทั่ว ก็เพราะแป้งโรตีใบเตยที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งคลิปนี้หนุ่มชาวต่างชาติก็ได้ให้ทิปเธอจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสู้ชีวิตของเธอ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมคลิปวิดีโอดังกล่าวเพิ่มเติม เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนี้เช่นเคย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อเรื่องนี้กันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า สุดยอดเลยชื่นชม ผู้หญิงไทยแกร่ง เธอคนนี้ขายฝีมือจริงๆ นี่สิที่ควรเป็นไอดอล ไม่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสามาก สามารถยืนบนขาตัวเองได้สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่างชาติท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่า ในประเทศไทยมีคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจำนวนมากที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิต เธอโชคดีมากที่ได้พบคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคุณให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเป็นการให้ทิปที่มากที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาสำหรับอาหารริมทาง เดาว่าประมาณ 5,000 บาท คุณใจกว้างมากจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันเห็นวิดีโอของคุณแล้วอยากมาประเทศไทยเพื่อเจอเธอและลองกินโรตีแป้งใบเตย ฉันไม่เคยเห็นโรตีที่ไหนใส่ใบเตยมันรู้สึกแปลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตอนนี้เธอดังมากนะ ฉันเห็นยูทูบเบอร์ต่างชาติหลายคนบินมาประเทศไทยเพื่อมาถ่ายทำวิดีโอโรตีข้างทางของเธอ และที่สำคัญรู้มาว่าเธอเป็นคนสู้ชีวิตมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าด้วยเงินทิปทั้งหมดที่เธอได้รับในวันนี้ ฉันหวังว่าพ่อของเธอจะหายป่วยเร็วๆนี้ เธอสมควรได้รับมัน ฉันแน่ใจว่าเธอก็จะช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าน่าทึ่งจริงๆ ฉันไม่คิดว่าคุณจะกล้าให้ทิปเขามากขนาดนี้ใจดีเหลือเกิน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันนับถือใจของผู้หญิงที่ขายโรตีเลย อากาศร้อนแบบนี้ถ้าเป็นฉันคงถอยตั้งนานแล้ว แต่ก็นะคนไทยเป็นคนสู้และไม่เคยยอมแพ้อะไร ขอให้เธอมีลูกค้าเขาเยอะๆและมีแต่คนใจดีกับเธอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเยี่ยมเลย ส่งเสริมและสนับสนุนหญิงขายโรตีที่ทำงานหนักจากศรีลังกา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบไลฟ์สไตล์การทำวิดีโอของคุณมาก ฉันติดตามตั้งแต่ EP แรกที่คุณมาเที่ยวกรุงเทพประเทศไทย มันทำให้ฉันได้เห็นมุมมองต่างๆและทิวทัศน์รอบกรุงเทพ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเฮ้ยนายเจสัน ตอนนี้คุณกลายเป็นคนไทยไปแล้ว เพราะคนไทยเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีต่อคนตกยาก ซึ่งนายก็เป็นแบบนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณใจดีมากที่ช่วยหญิงขายโรตีที่ทำงานคนเดียวอย่างหนัก ฉันหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีและมีผู้ติดตามชาวไทยที่ดีเกินกว่า 100,000 คนในเร็วๆนี้ คุณสุภาพมาก คุณจะได้รับความช่วยเหลือเมื่อขอความช่วยเหลือในประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าช่องของคุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นั่นอาจเป็นผลมาจากการเป็นผู้ให้ของคุณ และหวังว่าคุณจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทยออกมาให้เราได้ชมอีกมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าปกติโรตีเป็นของคาวของอินเดียไม่ใช่หรอ ทำไมประเทศไทยถึงบอกว่าเป็นของหวาน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าตอนแรกยอมรับเลยว่าดูเธอเพราะความสวย แต่พอฟังที่เธอเล่าแล้วต้องยอมรับว่าเธอสวยและเก่งมากจริงๆ หาจุดขายอดทนกว่าจะนอนก็ตีหนึ่ง แต่เธอควรจะใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดมากกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเธอเก่งมาก ดูเธอมั่นใจในตัวเองมาก แม้การแต่งกายของเธอจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ แต่นั่นก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการขายของเธอ เพราะทุกคนติดใจความแข็งแกร่งและโรตีสูตรอร่อยของเธอมากกว่าจะมองจุดนั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าวิดีโอยอดเยี่ยม ฉันชอบวิธีบรรยายวิดีโอของคุณ กรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในเมืองโปรดของฉันเช่นกัน คนไทยต้อนรับและเป็นมิตรมาก สาวโรตีเพิ่งเปิดช่อง YouTube ของตัวเองและสตรีมสดครั้งแรกเมื่อวานนี้ เธอมีความสุขมากกับการสนับสนุนจากทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคุณใจดีที่ให้ของขวัญเป็นทิปแก่เธอ เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานหนักมากเพื่อครอบครัว เธอชื่อปุ๋ย เพราะฉันเคยดูเธอผ่านทางช่อง YouTube ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเธอสวยเซ็กซี่มาก เธอดูเหมือนติดดิน เธอมีความสุขและยิ้มแย้ม เธอผ่านอะไรมามากมาย โรตีดูน่ากินและคุณทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเพื่อเธอ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโรตีรสชาติเป็นอย่างไร เห็นได้ชัดว่าเธอใช้น้ำสกัดจากใบเตยในการผสมแป้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามองไปรอบๆแผงลอยของเธอและบนถนนไม่มีขยะเลย พวกเขารักษาความสะอาดได้ดีมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเพื่อนของฉันหลายคนบอกว่าผู้หญิงขายโรตีนี้เป็นผู้ชาย ตกลงเธอเป็นอะไรกันแน่ ชายหรือหญิง แต่ถ้าเป็นหญิงเธอสุดยอดมาก และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ขอบคุณมากที่ให้ทิปแก่เธอ เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันขันแข็งสุภาพและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี โปรดสนับสนุนเธอเท่าที่จะทำได้ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เราจึงได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ